สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมนะตอนนี้ก็ ถึงเวลานะครับที่พวกเรานะต้องปฏิบัติกันเนาะ หลังจากที่กลับมาจากโรงพยาบาล นะ
สถานการณ์ตึงเครียด
อำเภอดงหลวงนะครับผมก็ เฮ้ยนะครับขึ้นรถลงรถขึ้นรถลงรถนะครับพี่น้อง
ก็ผ่อนคลายลงหน่อยนึง
นะ อืมแบบนี้เดี๋ยว พาแม่มาต่อยนะฮะ
เขาเรียกว่าอะไรนะ
เดี๋ยวพาแม่มาต่อยไป ฉีดยาแก้เครียดนะฮะ เอฟ ซี <laughs> เนาะ
มันไม่เครียดแต่มันมึนรถตอนนี้
อ่ะก็ อึบ
ทีนี้แก้เครียด
นี่ นะครับนี่ต้องแก้แก้เครียดด้วยสิ่งนี้นะครับผมอ่าวันนี้เรานะกิน
มันตรงนั้นอ่ะ
เอ่อเมนูแบบ
ทอดโครงไก่
ง่ายๆนะฮะ เอฟ ซี ทอดโครงไก่
เราไม่มีเวลาไปหา
กับส้มตำนะครับพี่น้องเนาะเพราะว่าเราไม่ได้ขึ้นเขานะไปหาของอยู่ของกินนะครับ โอ้โหลุงนี่ก็
โอ้
พุงสวดมาเลยนะ เอฟ ซี อื
<laughs> อย่ามาพี่ต้องมีหนังพอ
ม อืมอืมนะก็มาทานข้าวด้วยกันนะครับ เดี๋ยวเราทานข้าวเสร็จเนาะเราจะไปส่อง แมงขนุนกัน
แม่มีแรงไปอยู่บ่เหรอ
อ้าว นะ พี่น้องเนาะ ไปหาของอยู่ของกินบัดขี้ข้านนะครับเนาะบัดยัด
ไม่ใช่มันการมันนวลเว้ย
อืมบัดเอาใส่ปากกันนะกบเอากบเอาอยู่
อร่อย
อือหือ
เราไปหาเพื่อเอาจานมาบอกเออมีเธอปลา
พรุ่งนี้นะครับ เอฟ ซี ผมกับลุงนี้เนาะก็จะทำ
ที่นั่งเล่น
เพิงเนาะเพิงออกมาที่นั่งเล่นเนาะหน้าคอกหมูนะครับ เพราะว่าจะเอาลุงนะ มา
จะให้ลุงไม่ใช่เอา
เออจะให้ลุงนะ จะให้ลุงนะครับมาอยู่
ลุงเอาไปเอา
ตรงตรงนี้นะครับผม
นอนพักผ่อน
ตอนแรกว่าจะให้มานอนอยู่ที่บ้านผมนะฮะเอฟซี
กลัวเขาไม่มา
เดี๋ยวกลัวลุง ไม่มาเนาะ ก็ไม่เป็นไรครับผมนอนอยู่ตรงนั้นก็สบายดี นะครับก็ ดีกว่าไปนอนในบ้านคนเดียวเนาะ เพราะว่าพ่อตากับแม่ยายเนาะก็ออกมานอนอยู่ตรงนี้นะครับผม อ่า ก็เลย ไม่ให้เพื่อนไปนอนอยู่คนเดียวเนาะโรคเครียดนี่ ต้องมาอยู่กับเพื่อนๆนะครับพี่น้อง ไปอยู่คนเดียวมันมันขึ้นหลายพี่น้องนะครับ แมนวอล เอฟ ซี ครับ
เอาเลยพี่ นี่สอนเนี่ย นี่ถูก
มาครับพี่น้องก็ขออนุญาตทานข้าวเนาะ
เอาไป
มาทานข้าวด้วยกันนะครับ
ที่ละหกบาท
อืม
ทุกท่าน
ตักมาหมดได้หัวมันเลย
หมูหัวมัน
นี่ครับ
โดจัดการหัวมันก่อนนะ
สวัสดีครับ
เลย
โครงไก่ครับพี่น้อง
เอฟซีที่รับอยู่ทางบ้านนะครับ
หัวปลาครับพี่น้อง
ตำมะละกอ
ไปเลย
เอาตรงนี้ไม่ได้ไม่ได้ถ่ายคลิปบ่อยนู่นอ่ะ
ทำกับข้าวหน่อยสิ
ขาย
อื
นี่ครับ
ม
มีหลายอย่างนะครับเอฟ
แก้ว
ซี มีทั้งแกงปลาใส่ผักชม
เอาเอา อธิบายให้ เอฟ ซี ฟัง เอาเอาหัวขึ้นไป
เอาหัวขึ้นไปไหน
เอาออกแล้วก็ อธิบาย เอฟ ซี ฟังดังนี้นะคะ เอฟ ซี ถามเข้ามาว่าพี่สะใภ้เนาะแฟนลุงนี้ไปไหน อ๋อทำไมไม่ดูแลช่างมาทำบ้าน
อืม อืม
คือช่างนะคะกรณีช่างก่อนเนาะ ช่างอ่ะเป็นญาติของเราเนาะมีศักดิ์เป็นพี่เขยนะคะ
ใช่
ก็แกบอกว่าแกทำคนเดียวได้อยู่คนเดียวได้นะเพราะว่าแกมีกุญแจเนาะเอากุญแจไว้ให้แกแล้วเราก็นัดกันว่าเอาไว้ตรงนี้ตรงนี้เนาะ
อืม
แล้วทีนี้ แล้วทำไม นะแฟนลุงนี้ไม่ไปเฝ้า น้องชายลุงนี้หรือพี่ชายหนู ก็ต่างคนต่างเรียก ไอ้แม่เจ้าก้อยก็ไปปลูกมันกับเจ้าก้อยใช่ไหม
ใช่
เราก็แยกกันไปเราจะไปด้วยกันหมดไม่ได้เพราะว่าหน้านี้หน้างาน ลุงนี้ก็ไปกับน้อง แม่เจ้าก้อยก็ไปปลูกมันใช่ไหมพ่อมาต่อยเราทำถูกเนาะ เราก็ไม่ได้ไปช่วยแม่เจ้าก้อยนะแม่เจ้าก้อยก็ไม่ได้ว่าอะไรนะคะ เอฟ ซี ถามมาเยอะมาก
มาเอฟ
เข้าหัว
ซีที่มาทานข้าวด้วยกันเลย ที่คงเข้าใจแล้วเนาะ
เพราะว่าแม่เจ้าก้อยอ่ะเป็นพี่สะใภ้ถึงไปก็ไม่ได้ทำอะไรเนาะ ก็ไปก็งอกงแงกๆนะคะ
เอามาเข้า
เอาไปชู้มันกินไหมอ่ะเขาจะยกเลย เอาข้าวอุ้มไปเจ้าตรงนี้
โอ้หัวปลาดุกนาครับพี่
โอ้คือไม่เห็นหัวปลาดุกวะ
เอาท่าน
ก็บอกว่าจะอยู่นานนะ
โอ้ มามา
สละให้เอามาหัวปลาช่อน
เอาสั่น แลกกัน อ่ะ
โอ
กินเด้อหัว
้
เดี๋ยวคอยจะกินก่อน
พี่น้อง มีการแลกหัวกันครับอืม
หัวปลาดุกกับหัวปลาช่อนนะครับ
กินหัวปลาดุกดีกว่า ไม่เห็นนะนะเห็นแต่หัวปลาช่อน
เตอ
เรื่องหัวปลานี่ไม่ต้องกลัวคนอื่นแย่งนะพี่น้องนะ เสียดายเจ้าก้อยไม่อยู่เนาะ ไม่มากินส้มตำ
เจ้าก้อยก็ไปนอนที่ไร่รอนะฮะ
ไปปลูกมัน
ปลูกมันนะฮะ
สงสัยจะก้านปลูกเนาะ
ใช่
นอนนอนปลูกมันไม่ได้
ไม่มีเจ้าก้อยแล้วบ่ได้เด้อมันนี่นะได้ย้อนเจ้าก้อยเด้อ
เจ้าก้อยขยันนะ
อืม
ส่วนมะต่อย
ส่องอะไรนะ
จัก
เห็นอยู่ นี่
เห็นแต่ถ้วย
เห็นหมดเลย
ส่วนมะต่อยนะ บอกว่าจะเป็นหมอเป็นพยาบาลนะก็ต้องไปเรียนรู้ใช่ไหมพ่อมาต่อย
เด็กนั่งเลย
อ๋อหนับแล้วหนับอีกเด้
ไม่เยอะ ยังไม่ทันได้เยอะ
มันมีห้าวมูหรอกมันไม่ได้กินไปได้
แกงป่านี่มีเสือมาได้
เอาก็จับอืม ของป่าลุง
เอาเลย
มาได้ชุดพิเศษตอนนั้น
มานะครับ ตามระเบียบของคนไทย
กินข้าวส่วน
มาทานข้าวด้วยกันนะครับ
ไม่หาหมา
กินข้าวส่วนนะครับ เอฟ ซี
ยายหมาดิ
ประเพณีบ้านนอก
เออ
ถ้าหิว
โรตีใส่มาก็ได้กินแต่ใส่ไหมแป้งนี่ก็
แปลงหมากินเบิด
โอ้โห
จะเพิ่นไปผืนเออ สงสัยตอนมันแง่งแง่งหายดิเขาละ
เอาแผ่นสายใหม่ก็จะถึง
เอาผักให้ค่อย
หมาพะเลาะเลย
อันนี้นะถุงเนาะแผ่นสายใหม่ระวังถึงแล้วเพิ่นน่ะจับมาแต่ถุงมันอันนี้มันเลยรุด
อืม
เออเขา
มันตก
อืม
เออกินได้ตายไหม
ตอนมากัดเดียวน่ะ
แป้งน่ะไม่ได้กิน <laughs> ป่านนั้นนั่นเอ้ยกินเฮ้ยเอ้ยกินเอาไว้เฮ้ยเดี๋ยว เอาผีน่ะถึงซักอยู่บ่
เด้อ
บ่ยื้อออกได้ไหม
มาดูน้องชายที่โรงพยาบาลนะครับ เอฟ ซี หิวข้าว
แต่ช่วงนั้นกินไม่ได้เดี๋ยวมันเครียด
หิวข้าว พอดียายเอาปิ้งหมูมาให้ โอ้โหนั่งกินคนเดียว
เสียงอะไรออนแอนออนแอน
ทานข้าวนะครับ เสียงประตู
หิวข้าวอย่างแรงเลย
เราเข้ากัน แม่ขนุนบอก
ฮะ
แน่แน่แน่
พอเราข้าวก้าวแม่ขนุนบอก
ครับ
ข้าวป้อนขนา น้องแม่ มันบอก
แม่น่ะซองมือละมือมือเนี่ย
เหนื่อยเนาะทุกท่าน
โอเค เด็ก น้ำลุ่มเลย
พี่น้องทุกท่านก็ ปิดคลิปให้ผมหน่อยครับ
ไม่รู้กี่นาทีแล้ว
โอ้ไม่ปิดให้ผมเลยคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ